Hello 大家好 สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของเหล่าซือแบมทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเรียนวิชาภาษาจีน เรียนจีนสนุกจัง by เหล่าซือแบมนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็คือ 说一说 ฝึกสนทนาหรือว่าฝึกอ่านบทความนั่นเองค่ะ แต่ก่อนจะไปเรียนนะคะ เหล่าซือขอฝากไว้หนึ่งเรื่องนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำใบงานของเหล่าซือนะคะ ให้นักเรียนอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำ เพราะว่ามีนักเรียนหลายคนเลยนะคะที่ทำมาแล้วผิด ผิดในที่นี้ก็คือ ไม่เขียนพินอิน ไม่เขียนความหมายนะคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มที่บทความแรกกันเลยนะคะ 我叫班亚，今年11岁，我在中文学校上学，我上五年级 ค่ะ ประโยคนี้นะคะ ก็แปลว่า ฉันชื่อปานย่า 我叫ปานย่านะคะ 今年11岁 ปีนี้นะคะ ฉันอายุ 11 ปี我在中文学校上学 ฉันเรียนที่โรงเรียนสอนภาษาจีนนะคะ我上五年级 ฉันเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นั่นเองค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ บทความต่อไป我们的学校很大 โรงเรียนของฉันใหญ่มาก有800多个学生60多位老师นะคะ มีนักเรียน 800 กว่าคน และมีเหล่าซือ คุณครูนั่นเองค่ะ 60 กว่าคนนะคะ60多 มากกว่า 60 คน 多แปลว่ามากนะคะ ประโยคต่อไป学校里有教学楼、图书馆、礼堂、餐厅、足球场和篮球场 ค่ะ ประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลได้ว่า学校里有教学楼 โรงเรียน ในโรงเรียนนะคะ มีตึกเรียน มี图书馆ห้องสมุด礼堂ห้องประชุม餐厅โรงอาหาร足球场สนามฟุตบอล和篮球场สนามบาสนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ บทความต่อไป丽丽和大龙是我的同学，我们是好朋友，我们都在五年级一班นะคะ เขาบอกว่าลี่ลี่กับต้าหลงนะคะ คือ เพื่อนร่วมชั้นของฉันนะคะ我们是好朋友พวกเราเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ好朋友นักเรียนสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ好朋友แปลว่าเพื่อนสนิทนะคะ我们都在五年级一班五年级ก็คือชั้นประถมศึกษาปีที่ 5一班班แปลว่าห้อง一班ก็คือห้องหนึ่งนะคะ บทความสุดท้ายนะคะ สั้นมากเลยไม่ยาวมากนะคะ我们班有17个男生19个女生李老师是我们的中文老师นะคะ เขาบอกว่า我们班有17个男生มีเด็กผู้ชายนะคะ 17 คน19个女生19ก็ 19女生ผู้หญิง มีนักเรียนหญิง 19 คน李老师是我的中文老师李老师ก็คือคุณครูหลี่นะคะ是我的中文老师เป็นคุณครูสอนภาษาจีนของฉันนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคำศัพท์นะคะก็จะมาจากที่เราเรียนไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีคำศัพท์เพิ่มเติมหนึ่งคำนะคะ ก็คือคำว่าชานทิงนะคะ ที่แปลว่าโรงอาหารเช่นเดียวกันค่ะต่อไปนะคะจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ไม่ยากเลย เป็นคำศัพท์ที่เราเรียนมาแล้วด้วยนะคะ ค่ะมาดูที่ช้อยกันก่อนเลยนะคะ A B C D E และ F นะคะ A นะคะเจียวสวยโหลเจียวสวยโหลนะคะ ก็คือตึกเรียน ข้อ B นะคะ图书馆ง่ายมากเลย ห้องสมุด ลีถาง ห้องประชุม ชานทิง โรงอาหาร E นะคะ จูชิวฉาง แปลว่าสนามฟุตบอล และ F จงเหวินเหล่าชื่อ คุณครูภาษาจีนนะคะ ต่อไปเรามาดูที่ข้อที่ 1 กันเลยนะคะ เราซื้อจะไม่บอกคำตอบนะคะ เราซื้อจะแปลให้ แล้วก็ให้นักเรียนนำคำข้างบนนะคะ มาใส่ให้เหมาะสมนะคะ ข้อที่ 1我喜欢在จุดจุดจุด踢足球足球แบบ踢足球นะคะ แปลว่าเตะฟุตบอล ไม่ยากเลย ข้อ 2我们学校จุดจุดจุด里有很多书书แปลว่าหนังสือ我喜欢看书ฉันชอบอ่านหนังสือที่ไหนเอ่ย ชอบอ่านหนังสือที่ไหนนะ ต่อไปนะคะ ข้อ 3同学们在学校จุดจุด吃午饭ไปที่ไหนกินข้าว ไปที่ไหนเอ่ย กินข้าวที่ไหน我在五年级一班李老师是我们的ครูหลีเป็นอะไรกับนักเรียนคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 5我们学校很小只有一栋ต้งนะคะ อีต้งนะคะ เป็นคำว่าต้งนะคะ เป็นคำลักษณะนามของอาคารหรือตึกนะคะ ไม่ยากเลย ฉะนั้นจะตอบข้อไหนเอ่ย ให้นักเรียนเอากลับไปคิดเป็นการบ้านแล้วก็ทำส่งเหล่าซือมานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซือขอฝากอะไรสักเล็กน้อยนะคะ เวลานักเรียนออกไปนอกบ้านหรือนอกสถานที่นะคะ อย่าลืม ไต้โขเจ้า สวมแมส แล้วก็ช้างช้างสีโฉนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ ฝึกให้เป็นนิสัยนะคะ นักเรียนจะได้ปลอดภัยจากโคโรนาไวรัสนะคะ จากโควิด-19 นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซือแบมฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม อ่านโจทย์ดีๆ เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ บางคนไม่ชัดเลย สำหรับวันนี้เหล่าซือฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ